อีกหนึ่งตัวละครดาวดังทางการเมืองอย่างผู้กองนัทร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าหัวหน้าค่ายเศรษฐกิจไทยที่อยู่ระหว่างการตัดสินใจชีวิตการเมืองอันสำคัญว่าจะเดินต่อไปในทิศทางใดซึ่งพรรคนี้จะมีการประชุมใหญ่ในวันที่ 10 ตุลาคมนี้โดยต้องจับตาว่าจะมีการปรับโครงสร้างอะไรบ้างซึ่งทางนายทะเบียนพรรคอย่างนายบุญสิงห์วรินทร์รักษ์ออกมาระบุว่ามี3แนวทางที่ต้องตัดสินใจ 1. พรรคเศรษฐกิจไทยยังสามารถขับเคลื่อนไปต่อ 2. หากจะกลับไปอยู่กับพรรคพลังประชารัฐก็ต้องพิจารณาเงื่อนไขหลายอย่างที่สำคัญหากยังมีการสนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเราคงไม่สามารถกลับไปได้เพราะหากจะชูให้เป็นแคนดิเดตและนายกรัฐมนตรีก็เหลือเวลาทำงานแค่ถึงปี 2568 ซึ่งไม่ครบเทอมส่วนข้อ 3 ไปอยู่กับพรรคเพื่อไทยก็ต้องมีการพูดคุยกันดังนั้นขอให้รอดูการประชุมว่าจะมีความเห็นออกมาในแนวทางใดก่อนหน้าที่คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำตัดสินประเด็นความเป็นนายกรัฐมนตรี 8 ปีกระแสผู้กองนัท comeback ค่ายลูกพี่ป้อมพลเอกประวิตรมาแรงมากเพราะมีการคาดกันว่าพลเอกประยุทธ์อาจจะไม่รอดและต้องหลุดพ้นวงโคจรการเมืองไปแต่เมื่อคำตัดสินของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญออกมาแบบพลเอกประยุทธ์ได้ไปต่อทำให้แผนการกลับไปผงาดของผู้กองนัทในค่ายเดิมจึงต้องมีการมาชั่งใจกันใหม่อีกรอบแต่ทว่ายังไม่ได้ปิดประตูโอกาสเสียทีเดียวเพราะว่าขณะนี้ความสัมพันธ์ของสองพี่น้องบุรพาพยัคฆ์พี่ใหญ่กับน้องเล็กไม่ได้อยู่ในระนาบของความรักใคร่แนบแน่นเหมือนเดิมแล้วดูได้จากช่วง 30 กว่าวันที่บิ๊กป้อมขึ้นครองอำนาจในฐานะรักษาการนายกรัฐมนตรีมีการประชุมครม.หลายครั้งแต่ไม่ปรากฏว่ามีแม้แต่ครั้งเดียวที่พี่น้องคู่นี้เข้าร่วมเฟรมเดียวกันคนรักกันแต่ไม่เจอหน้ากันเป็นเดือนย่อมบ่งบอกสถานะได้เป็นอย่างดีฉะนั้นแล้วเมื่อเกิดความร้าวฉานในความสัมพันธ์ของสองพี่น้องก็ถูกคาดการไปถึงว่าพลเอกประยุทธ์ยังจะเป็นหนึ่งในแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากค่ายพลังประชารัฐหรือไม่และถ้ายังเป็นอยู่จะมีเพียงชื่อเดียวเหมือนกับการเลือกตั้งเหมือนปี 2562 หรือไม่และถ้าไม่มีเพียงชื่อเดียวจะมีชื่อที่2และชื่อที่3เป็นใครเป็นบิ๊กป้อมหรือไม่หรือจะเป็นคนที่มาจากสายป่ารอยต่อซึ่งความไม่แน่นอนเหล่านี้จึงทำให้ผู้กองนัทอาจจะมีโอกาสกลับมาซบพุงอ้วนๆของบิ๊กป้อมก็เป็นได้ส่วนประเด็นที่จะกลับไปซบบ้านเก่ากว่าอย่างค่ายเพื่อไทยของนายใหญ่ทักษิณชินวัตรนั้นก็ยังมีความเป็นไปได้สูงเพราะผู้กองนัทก็เคยทำงานรับใช้นายใหญ่มาก่อนและที่ผ่านมานายใหญ่ก็ไม่เคยให้สัมภาษณ์หรือพูดพาดพิงอะไรรุนแรงกับธรรมนัสครั้งหนึ่งเขาเคยพูดผ่านคลับเฮาส์ว่าผมไม่ใช่ศัตรูของพลเอกประยุทธ์และไม่ใช่ศัตรูร้อยเอกธรรมนัสเพราะร้อยเอกธรรมนัสเป็นรุ่นน้องเยอะเลยเคยอยู่พรรคเพื่อไทยเป็นคนเหนือด้วยรู้จักกันดี และถ้าจะถอดรหัสที่ธรรมนัสเคยโพสต์ Facebook ว่า The enemy of my enemy is my friend แปลว่าศัตรูของศัตรูคือมิตร ขยายความได้ว่าหมายถึงคู่กรณีสองฝ่ายซึ่งต่อต้านกันและกันหรือเป็นศัตรูกันอาจมาร่วมมือกันเพื่อมาต่อต้านหรือจัดการกับศัตรูคนเดียวกันก็เป็นได้ซึ่งเมื่อดูความสัมพันธ์ถ้าฝั่งศัตรูของธรรมนัสคือพลเอกประยุทธ์และคู่แข่งของทักษิณคือพลเอกประยุทธ์และในอนาคตหากความรักพี่น้องป้อมตู่สะบั้นขาดลงนั่นจะทำให้ฝั่งมิตรของธรรมนัสคือทักษิณและประวิตรน่าจะผนึกกำลังเพื่อโค่นคู่แข่งทางการเมืองคนเดียวกันคือพลเอกประยุทธ์นั่นเอง